ไม่มีช่องครับ ลุงโมดบอกว่า ไม่มีช่องครับ มาทักทายเฉยๆขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณลุงโมดมากๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เข้ามาแล้วเคาะจงเคาะใจให้หนูด้วยนะ กดลงกดไลค์ให้หนูด้วยนะจ้า ลุงโมดขอบคุณมากๆนะคะ ไม่ได้ทำช่องก็มาทักทายขอบคุณมากๆค่ะ ลุงโมดพอจะรู้ไหมอะว่า เอ่อ ม้าอะไรสีม่วงอะมีน้องมีน้อง เอฟ ซี มาถาม มีน้อง เอฟ ซี มาถาม หนูยังไม่รู้เลย หนูต้องหาคำตอบก่อน กระซิบบอกหนูหน่อยได้ไหมคะ มีใครรู้ไหม ไม่รู้เลยเนี่ย ขอบคุณ สิบเก้า ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณค่ะ ม้าอะไรอ่ะ ม้าม่วงเหรอ เฮ้ย ม้าม่วง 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 เออ ถูก ถูก อันนี้ต้องถูกชัวร์ ม้าม่วง ม้าม่วงแน่ๆ ลุง ลุง ลุงโมด ใช่ไหมคะ ม้าม่วงเนาะ น้องถามว่าม้าอะไรสีม่วง ก็ม้าม่วงเนาะ ม้าม่วง ต้องถูก ต้องถูก อันนี้ตื่นเต้นกับคำตอบ คำตอบน้อง น้องมาทัก น้องมา น้อง อ่า น้องมาลา มาลาตี ลุงคำลา ลุงโมด สวัสดีครับ จากลุงคำลา ทักทายลุงโมดเด้อ ลุงโมดบอกสู้ๆ <laughs> สู้นะน้อง น้อง คำถามแรกน้องอ่ะ เขาเอาไปถามที่อื่นแล้ว เขาบอกว่าไม่มีใครตอบได้ เขาอยากให้ เขาบอกว่ามีคำถามมาให้หนู หนึ่ง เอามาคำถาม อยากให้หนูตอบ หนูก็ตอบไปหลายอันแล้วหนูก็บอกไม่รู้ว่ามาอะไรแล้ว แล้วหนูก็ขอคำใบ้กับน้อง น้องเขาก็ให้คำใบ้มา ลุงคำลา สวัสดี F อ่ะ อ่ะ หนูอ่านไม่ออกนะลุงคำลา แต่ว่าชื่อของพี่เขาหนูก็อ่าน F R W E เนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อืม อันนี้เรื่องจริง ม้าม่วง น้องยังอยู่ไหมเนี่ย น้องมาลาตี ม้าม่วงใช่ไหม ตอบถูกไหมเนี่ย ม้าม่วง คุณ เอ่อ คุณ F R W E สวัสดีค่ะ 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 แล้วก็ยิ้ม แล้วก็ยิ้ม ลุงโมดสวัสดีหนุ่ม สวัสดีหนุ่ม สวัสดีลุงคำล่าใช่ไหมคะหนุ่มคำล่าใช่ไหมใช่ไหมคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณ แสดงว่าน้องมาลาตีนี่ออกไปแล้วแน่ๆเลย ใช่ไหมอ่ะม้าม่วงใช่ไหม ตอบแล้วนะว่าม้าม่วง น้องบอกว่ายังไม่ใช่ค่ะยังไม่ใช่ยังไม่ใช่มะม่วง เป็นหมวดผักค่ะ เป็นหมวดผัก เป็นหมวดผัก เป็นหมวดผักเหรอ เป็นหมวดผัก เป็นหมวดผัก แน่นี่น้องใบ้เป็นหมวดผัก มะเขือม่วงเหรอ มะเขือม่วง <laughs>